ใครมาโปรโมทหรือว่าจะทำวิดีโอทำรายการอะไรต่างๆไม่เอา
อืมอืมอืม อืม
เราเน้นว่าเขามาแล้วเขาประทับใจ เขามาแล้วเขา
อ๋อ
success กลับไป
ครับ
ลูกคนไข้ลูกศิษย์เนี่ยไปบอกต่อกันทั้งนั้น
อืมอืม
ทั่วเยอรมัน
อืมอืม
บอกให้มาเรียนกับอาจารย์นะ อย่างนั้นอย่างนี้ไปดูสิไปดูวิดีโออาจารย์
ครับ
แล้วกลายเป็นการตลาดกลับมาเอง
อืมอืม
แล้วมันมั่นคงหนึ่งเราก็ไม่ได้ต้องเสียอะไร
ครับ
เพราะเราให้ความจริงใจเราให้คุณภาพกับเขามากกว่า
ครับแล้วในส่วนของการตั้งรับล่ะครับในส่วนของคลินิกล่ะ
อ่าการตั้งรับแน่นอนตอนนี้เราก็เริ่มขยายมาที่นี่
ในในในส่วนที่อาจารย์คิดว่ายังยังอยากจะต้องพัฒนาเออสถานที่
มี แน่นอนก็เรื่องสถานที่แล้วก็การรักษาให้ครบวงจร
ตอนนี้ยังใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังปรับปรุงอยู่หลายๆอย่าง
อ๋อกำลังปรับปรุงอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็มี plan แล้วเราจะทำสถานที่ที่จะผลิตยา สอนการทำยา มีร้านขายยา อะไรเป็นของสถานที่เราเอง เพราะการตอนนี้ของโรงเรียนตรงเนี้ยเราเราเราขอรับรองสถาบันอยู่
ครับครับ
ซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนการที่จะต้องมาตรวจ ในอนาคตเมื่อรับรองเป็นสถาบันเป็นสถานที่การสอนถ่ายทอดความรู้แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะต้องมีให้ครบ
ครับ
นะฮะ ทั้งเภสัชทั้งการผลิตยาทำยาการขายยา มีคลินิกเวชกรรม
อือฮึ
คลินิกผดุงครรภ์ให้เขาได้มาเรียนรู้ นี่คือสิ่งที่เป้าหมายที่เราวางไว้
อืม
ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ครบ มันมองแต่เน้นด้านทางทางด้านออร์โธปิดิกทางด้านกระดูกซะมากกว่า
ครับ อืมอืม
แต่ทางด้านเรื่องเวชกรรมการให้ยารักษาให้มันครบวงจรเนี่ยเรายังทำไม่ได้
อืม
ต้องรอให้มันอีกสักระยะหนึ่ง
ครับ
นะครับตรงนี้
แล้วในส่วนของบุคลากรที่เข้ามาช่วยเนี่ย
แน่นอนบุคลากรก็ต้องมีการเพิ่ม ตอนนี้ก็จะมีผู้ช่วยเข้ามาเพิ่ม
ตอนนี้
แต่ปกติแล้วการงานของอาจารย์ปกติเราจะอยู่สองคน
อืม
เพราะว่าช่วงแรกเราจะเน้นคุณภาพ
สองคนสามีภรรยาเนี่ยนะ
อ่า แล้วก็สิ่งที่มาได้ก็คือลูกศิษย์
อ๋อ ครับ
ลูกศิษย์ที่มาเนี่ยเขาก็ได้มาช่วยเรา
อืมอืม
ได้เรียนรู้
อืม
เราก็ให้ความรู้ในขณะที่เขาปฏิบัติงาน
ครับครับ
มันต้องสัมผัสของจริงด้วย
อืม
อันนี้สิ่งที่เราเน้น ไม่ใช่เรียนแต่ทฤษฎี คือมาเนี้ยต้องมาปฏิบัติ มาช่วยอาจารย์นะ แล้วอาจารย์ก็จะค่อยๆแทรกไปในแต่ละเคสแต่ละคน เพราะบางครั้งมันอธิบายในทฤษฎีทั้งหมดเลยไม่ได้
อืม
พอมาเจอเคสจริงคนไข้ลูกศิษย์ถึงจะอ๋ออ๋ออ๋อ เขาก็ดูวิดีโอมาเยอะ แต่บางครั้งบางมุมมันปิด เราก็ไม่ได้ตั้งใจบางทีตั้งตั้งเราก็ทำไป เสียงเบามั่งอะไรมั่ง ลูกศิษย์ก็คอมเมนต์มา
อืม
อาจารย์ทำไมมาบัง ซึ่งเราไม่ได้คิดตรงนั้นไง
อื
เรามัวแต่รักษาคนไข้ไอ้กล้องก็ตั้งไป
ม
ก็เกิดจุดผิดพลาดเยอะเหมือนกัน คือเราไม่ได้เป็นคนที่เหมือนกับเมคขึ้นมาเลย
อืม อืม
แต่เราทำในสถานการณ์จริง เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ก็เลยบอก เอ๊ะ เป็นกล เป็นกลยุทธ์หรือเปล่า ทำให้ไม่รู้เลยอยากมาเรียน <laughs> จะหลายคนคอมเมนต์นะ ก็เป็นเรื่องตลก แต่บอกเขาของอาจารย์ไม่ได้คิดอย่างนั้น เราทำก็ ก็ตั้งตั้งไว้เราก็ไปทำงานเพราะอยู่กันแค่นี้นะฮะ
อืมอืม
มันไม่ได้มันมีคนจัดฉาก มีคนคอยคุมเสียงแสงสีอะไรต่างๆใช่ไหม
อืมอืม
ไม่ได้เป็นระบบแบบพูดง่าย
คือเขา
ลูกทุ่งเลย
เหมือนเขาอยากจะให้เราแบบมีไมค์เล็กๆติด
ใช่ อีกหน่อย
อ่า
อ่า มันคงจะต้อง
อ่า
อ่า เสียงบางทีไม่ชัดใช่
ใช่ใช่อาจจะต้องมีไมค์อะไรไมค์ wireless นะครับอาจารย์
ใช่
ตัวหนึ่งก็ประมาณสักสองหมื่นนะ
โอ้โหตัวสองหมื่นเลยเหรอ
ใช่ใช่
<laughs>
ไมค์ไมค์ wireless ก็คือ
เหรอ
ค่ะ
อันนี้แนะนำนิดนึงครับอาจารย์มันจะมีไมค์ไมค์
ถ้าดีดี
wireless ที่เหน็บตรงนี้
อือ
ครับ
แล้วมันจะมีไอ
ฮึ
อ่ามีกล่อง
ตัว ใส่กล่อง
เหมือนที่เขาอัดละครอะไรต่างๆใช่
อ่าเหมือนอ่านละครอย่างเงี้ยอ่าแต่ตัวนี้จะแพงหน่อย
แพงเลยใช่ไหม
ประมาณประมาณสักสองหมื่น
อืม
ครับแต่ว่าเสียงเนี่ยมันจะชัดเหมือนเราดูละครทีวีมันมันจะเหมือนเหมือนพระเอกอยู่ฝั่งนู้นแต่พระเอกพูดชัดๆแต่ว่า
ชัดเลยใช่ไหม โอเค แล้วแล้วแล้วเสียงมันดูดเข้ากล้องไหม
มันจะมีตัวสัญญาณอ่าเอาไว้ตรงตรงหัว
อ่า
อ๋อมีตัวรับตรงนู้นหัวอีกใช่ไหม
ติดติดกับกล้อง ใช่มันจะเป็น wireless เชื่อมถึงกันนะครับอืม
ครับครับครับโอเคน่าสนใจขอบคุณมาก
ใช่ อาจารย์พูดที่ไหนมันก็จะถึงที่เลย
ก็เนี่ยเรากำลังจะทำอยู่แล้วดูกล้องผมเนี่ยใช้มาตั้งสามปีกว่า
อืม อาจจะต้องอาจจะต้องซื้อซื้อกล้อง
<laughs> ซื้อที่